สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในซีรีส์ตีเพื่อนนะครับเป็น อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด อ่ะเวอร์ชั่นคลิปนะครับก็จะส่องทุกทีมมานะอ่ะหลังๆนะ request เข้ามาครับว่าขอส่องทุกทีมได้ไหมอ่ะก็จะส่องให้ทุกทีมนะครับเปิดกาชาไปเรียบร้อยโคโลโบคนจนเทพอ่ะใครเปิดได้อะไรบ้างมาบอกกันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้เข้าไปดูทีมส่องเกียร์กันนะครับว่าโคโลโบคนจนเทพสองทั้ง Ranger ทั้งเกียร์เปิดได้อะไรกันบ้างนะครับส่วนข้อมูลเกียร์กบใหม่อ่ะอยู่ในคลิปเมื่อเช้านะครับลงไปตอนบ่ายคลิปแรกของวันนี้เอาไปดูกันได้นะรายละเอียดนะครับส่วนเดี๋ยวเย็นนี้นะครับจะมี stream อ่ะที่ช่องของผมเองนะ YouTube TKrangers นะครับน่าจะประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันครับในส่วนของข้อมูลเดือนหน้าอ่ะส่วนจะมีอ่าซีรีส์ที่เพื่อนเวอร์ชั่นใน stream ไหมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ อ่ะตู้เพิ่ม rate นะยังเพิ่ม rate อยู่นะครับ Ranger กับเกียร์นะครับก็ใครอยากเติมต่อนะครับ ruby หมดนะครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับมารุชอบราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับเติมถูกมีแค่ iOS เท่านั้นครับถ้าต้องการเติมถูก Android ก็เติมได้นะไปเติมถูกด้วย iOS นะแต่ว่าหายืม iPhone iPad อ่ายืมพ่อแม่พี่น้องยืมเพื่อนนะเอาไปเปิดกาชานะครับหรือว่ากดรับ ruby ได้เลยนะครับอ่ะเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนครับคนติดตามเพจกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะใครสนใจไปที่เพจนะครับใครเติมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากบวกหนึ่งที่เพจกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับมารุช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มนะครับ อ่ะซีรีส์ที่เพื่อน อี พี สี่สิบเจ็ด นี่ขิงเลย ปลดล็อกจนได้ครับ ไอ ดี สิบ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่มีโดนแน่นอนแล้วนะก็จะเหลือแค่ ไอ ดี สอง กับ ไอ ดี ห้า เท่านั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญแต่ดวงสำคัญที่สุดครับคือตั๋วกาชาหลักๆเนี่ยอย่างเดือนนี้นะครับผมได้แจ็คไวก็จบเลยนะครับตั๋วกาชาก็ได้เก็บยาวๆเลยนะครับเดือนหน้าก็เบามืดนะทำคลิปไปดูไปแล้วนะครับว่าผมเปิดแน่ๆครับถึงแม้ว่ากบม่วงจะหมดอ่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งปั้นตัวนี้ไปอ่านะครับถ้าสมมติได้มาไม่เป็นไรเปิดได้เอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกบค่อยหากันเอานะเอาไม่ว่าจะหาฟรีจากตัวเกมนะหรือไม่ก็ ตัดสินใจนะครับเอา ruby ไปเปิดเกียร์เปิดกบอย่างเงี้ยผมตัดสินใจเปิดเกียร์แล้วได้นะครับ ไอ ดี ก็พัฒนาขึ้นมาอีกทีละนิดนะครับอ่ะเข้าไปส่องทีมดูเกียร์กันนะครับก็ดูทุกคนครับ อ่ะมาครับ คนแรกครับ ยู เจ็ดสิบสอง นะครับอ่ะเพิ่ง reset ลีกนะครับ อ่านะครับเอาโอเคครับภาพรวมของการใส่เกียร์นะครับ อ่าอ่ะอันนี้แนะนำเลยเพราะว่านำเกียร์ชิ้นนี้นะครับถามว่าเกียร์ชิ้นนี้ใส่กับเอเลนได้ไหมได้เลยครับไม่มีปัญหานะครับอ่าแต่ว่าถ้าอยากจะใช้ประโยชน์ให้มันโหดๆเพราะว่าเราทำนะครับตัวของมันจิโร่แล้วมันจิโร่เนี่ยเอาจริงๆ damage ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เมื่อดูทีมเนี่ยอ่าเขาไม่มี damage ไหมที่โหดกว่านี้แล้วนะครับผมก็ถ้าเป็นผมนะผมก็จะแนะนำว่าอาจจะนะครับนำอันนี้เป็นการแนะนำเฉยๆนะจะทดสอบหรือก็ได้ครับนำชิ้นนี้นะครับไปใส่ให้กับตัวมันจิโร่นะครับเราก็เลือก option เป็นอัปเกรดธาตุถ้าต้องการความโหดทาง damage อ่าหรือถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยแร่มันเยอะไปอาจจะใช้เป็นลดแร่สองจุดไม่ว่ากันอันนี้ไม่ผิดนะไม่ผิดอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเกมนี้มันต้องทดสอบนะครับแล้วก็หลักๆถามคนอื่นก็อาจจะไม่ได้คำตอบที่ดีที่สุดหลักการคือดูทีมตัวเองก่อนนะครับว่าแร่ทีมมันแบกมากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าเกิดแร่ทีมแบกเยอะมีปัญหานะครับเพราะว่าอย่างไอดีนี้เนี่ยขึ้นเก้าดาวเพียบเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยการใส่เกียร์ลดแร่ก็ต้องใส่เกียร์ลดแร่เยอะๆสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใส่แบบนี้ก็โอเคนะถือว่าถูกต้องแล้วแต่ถ้าเกิดต้องการความโหดร้ายก็อาจจะลองสลับก็ได้อ่าแต่ว่าอันนี้คือเขาเน้นลดแร่สองจุดนะซึ่งถือว่าถูกต้องนะครับเพราะว่าเอ่อ Ranger ขึ้นเป็นเก้าดาวเยอะแร่ถือว่าค่อนข้างจะใช้เยอะมากนะครับ อ่าโอเคครับการใส่เกียร์ก็ถือว่าใส่เกียร์เป็นทางประยุกต์บ้างนะครับเพราะว่าเกียร์ก็เปิดได้บ้างไม่ได้บ้างครับอ่า อ่าตัวของริมุรุก็จะมองว่าเปราะมากไปแต่เกียร์ก็มีอยู่แค่นี้ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะก็คงจะต้องเป็น ประมาณนั้นนะครับ อ่าอย่างตัวนี้นะครับถ้าเราใส่เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันมีค่าความเร็วในการโจมตีนะผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย อาจจะไม่ได้ตีป้อมเลยผมฟันธงเลยว่า ไอ ดี เนี้ยเราจะไม่เคยเห็นตัวบินตัวเนี้ยตีป้อมแตกนะครับหรือเขาอาจจะเน้นใช้ skill ก็ได้เปลี่ยนร่างอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะก็จะมีการเปลี่ยนร่างนะครับคือตัวนี้ผมมองว่าจะตีป้อมแบบเบาหวิวเลยแล้วก็ถ้าจะไม่ได้ตีป้อมเลยน่าจะหยุดออก skill หรือหยุดตีภาคพื้นยิกๆนะครับอันนี้ก็แนะนำการใส่เกียร์ไปแล้วนะครับอ่านะครับถ้าเกิดอยากจะอยู่ลีกที่สูงขึ้นนะอ่าก็อาจจะต้องมีการปรับสักเล็กน้อยนะครับ อ่าอาเบโดผมก็ใส่แบบนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับเพราะขึ้นเป็นเก้าดาวแรกก็จะเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์ประยุกต์อ่าซึ่งถือว่าใส่ได้เลยอันนี้ถือว่าเป็นทางประยุกต์นะครับมีเกียร์โหดมากอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับก็ต้องใส่กับตัวว่องไวเป็นหลักอ่ะก็โอเคนะนะครับใส่กับตัวรีไวนะครับเพราะว่าตัวอื่นคือไม่มีเพราะว่าอย่างชิ้นนี้เราเราใส่ไปแล้วนะครับอ่านะครับใส่กับตรงตัวมันไปแล้วก็โอเคนะครับอ่ะถือว่าภาพรวมนะครับก็เป็นเกียร์ทางประยุกต์นะครับแล้วก็ลดได้เยอะนะอ่ะก็หาตัวเดินหน้านะครับอ่าเบามืดนะก็เป็นสายพลังทางป่วนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวหาตัวใหม่ๆนะมา combo กับตัวเก่าๆนะครับที่อ่าถ้าสมมติผมแนะนำนะ อาจจะต้องเริ่มเอาตัวนี้ออกเพราะว่าอาจจะใช้ประโยชน์กับทีมไม่ได้มากสักเท่าไหร่ อ่านะครับส่วนมิริมเนี่ยเอาจริงถ้ามีเกียร์ดีก็ใช้ได้ครับแต่ถ้าเป็นเกียร์เก่าแล้วก็ไม่ไหวฮะเอาจริงนะไม่ไหวแล้วนะครับ อ่ะต่อมาครับ ยู เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่านี่คือน่าจะลงมาจากประมาณเพชรหนึ่งนะครับโอเคตัว Ranger งามมากเลยทีเดียวนะครับอ่านี่คือใช้เป็น combo แร่นืดอ่าถือว่านี่ต่อให้ใช้ตัวเก่านะแต่ก็สามารถจบที่เพชรหนึ่งได้แล้วก็ Ranger ตัวอื่นๆเนี่ยเป็นเป็นตัวช่วยแบกอ่ะก็ถือว่าก็ใช้ได้นะอ่าไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ทีมโหดขึ้นนะครับก็อาจจะหาตัวใหม่ๆมาทดแทนตัวเก่านะครับอาการใส่เกียร์โอ้โหไม่ได้มีผิดพลาดอย่างนี้นะครับก็ต้องวัดใจอันนี้เดี๋ยวผมจะดูนะถ้าเห็นแร่เขาแล้วเนี่ยน่าจะลดแร่ไปประมาณจุดเดียวอ่าสองจุดสองจุดนะครับเพราะว่าแร่เดิมมันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับนี่แบบนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเราต้องดูก่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดลดแร่จุดเดียวเนี่ยมันอาจจะแบบแบกแร่มากไปนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกอัปเกรดธาตุก็ได้นะเพราะอย่างที่บอกว่าอัปเกรดธาตุถ้าต้องการความรุนแรงความโหดมากๆลองดูก็ได้แต่ Ranger บางตัวเนี่ยมันตีหนักมากพออยู่แล้วยิ่งบางลีกมันเป็นลีกที่เจอศัตรูเปราะบางอ่อนแอเนี่ยอัปเกรดธาตุอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้อันนี้ต้องวางตรงนะอัปเกรดธาตุผมมองว่ามันใช้ประโยชน์เนี่ยในลีกที่สูงขึ้นต้องการ damage โหดมากๆหรือนำไปตี raid อ่า raid boss โคโรโบอย่างนี้นะครับอันนี้คืออัปเกรดธาตุจะได้ผลเยอะมากหรือเอาไปตีหอคอยแบบนี้ที่จะเจอบอสโหดๆอันนี้คือต้องเน้นเป็นอัปเกรดธาตุแต่ถ้าเกิดจะใช้งาน พี วี พี เนี่ยก็ต้องเน้นเป็นการใช้งานภาพรวมนะซึ่งยุคนี้เอาตรงๆอย่างที่บอกนะครับว่าลดแรกควรจะต้องสองจุดเป็นอย่างน้อยอ่ะยกเว้นว่าเราใช้เกียร์ฟรีของตัวเกมนะครับเช่นอ่ารองเท้าปีกเมฆอ่ะไอดีนี้โอ้โหหรือไม่ไม่มีเลยนะเนี่ยนี่ไอดีใส่ฟรีไหมเนี่ยเห็นป้อมเป็นป้อมฟรีนะแต่ Ranger กับเกียร์ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มเลยทีเดียวนะครับ อ่านี่ครับน่าจะเล่นมานานนะได้ชุดฮาโลวีนของเก่านะเดี๋ยวเราลุ้นของใหม่กันได้สองชิ้นนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรแนะนำแล้วก็ถือว่าการใส่เกียร์ถือว่า อ่ามองภาพกว้างๆถือว่าโอเคเลยนะครับก็เดือนหน้าตัวใหม่อันนี้ก็น่าเปิดนะเพราะว่า ไอ ดี นี้ทางป่วนแบบป่วนจัดจัดจ๋าจ๋าไม่มีเลยครับอ่าก็แนะนำนะตัวเดือนหน้านะอ่า ไอ ดี ก็น่าจะพุ่งทะลุไปได้เลยนะครับที่ Master สามนะครับอ่ะต่อมาครับ ยู ยี่สิบแปด นะครับ โอ้อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นหรือเปล่านะอย่างเงี้ยไม่แนะนำเลยไม่แนะนำเลยเพราะว่า Ranger บางตัวมันอาจจะไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวไวไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวเยอะขนาดนั้นถ้าไม่มีเกียร์ดีๆต้องเน้นย้ำนะบางตัวปล่อยตัวไวดีนะครับแต่ว่าควรจะต้องมีเกียร์ดีๆไม่ควรนำเกียร์พวกนี้มาใส่เพราะว่าอย่างเงี้ยหลบ skill เป็นศูนย์ไม่มีประโยชน์เลยเอาจริงนี่หลบ skill เป็นศูนย์เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเอาเป็นกระเป๋า นะครับออก skill ก็ได้เป็นเกียร์ฟรีที่แบบเฮ้ย Ranger ไม่ใช่ว่าแบบว่ามีโดนแน่นอนแล้วแบบจะไม่เอาหลบ skill เลยนะมันควรจะต้องมีบ้างเพราะว่าอย่างน้อยศัตรูก็ไม่ได้โดนแน่นอนทุกตัวนะครับแล้วก็ตีโดนแน่นอนก็ไม่ได้ติดตลอดอ่ามันเป็นค่าการสุ่มนะฉะนั้นเนี่ยการใส่เกียร์หลบ skill ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับอันนี้คือปรับปรุงเยอะเลยมากๆเลยทีเดียวนะครับบินใน พี วี พี เป็นบินไหวพริบด้วยเขาไม่ใช้กันไม่แนะนำให้ใช้เลยมีเกียร์โหดแค่ไหนก็ไม่ดีนะครับตัวบินไหวพริบเนี่ยผมแนะนำให้ไปตี guild war เท่านั้นฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี นี้ ปรับปรุงเยอะๆเลยทีเดียวนะครับนี่อยู่ดีทองแดงด้วยนะถามว่ามี Ranger ตัวดีไหมมีแล้วครับนี่พยายามหากบปั้นอัลเบโดให้ได้ max นะครับแล้วก็สลับเป็น hyper เพื่อที่จะเอาค่าแฝงคือมีคู่ข้ามแล้วเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีแล้วแต่ Ranger อย่างเงี้ยนะครับอ่านะครับเนี่ยผมไม่รู้ว่าไปเอากบตีบวกหรือเปล่าอันนี้คือเรียกได้ว่าพลาดหมดเลยอ่าแนะนำว่าให้ดูคนอื่นๆนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าพื้นฐานเนี่ยผมมองนะใช้สองตัวนี้ก่อนเป็นพื้นฐานอันนี้อาจจะใช้ก่อนก็ได้ตัวหนึ่งเกียร์เกอร์อะไรไปปรับหมดเลยเอาไปว่าไปปรับใหม่หมดเลยครับไปหาดูพื้นฐานจากคนอื่นนะครับอ่าถือว่ามี Ranger ตัวเริ่มต้นที่ดีแล้วที่เหลือก็ต้องวางแผนกันดีๆนะครับว่าเฮ้ยจะแบบเปิดอะไรใส่เกียร์อะไรนะครับนี่ดูเกียร์พื้นฐานที่เขาใส่กันนะ อ่านะวันนี้เหมือนกันนะน่าจะมาจากประมาณเพชรหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นทางประยุกต์ใช้นะครับก็คืออ่าตายแล้วสุ่มติดพีชีพสองดีนะผมผมมองว่า ไอ ดี ไหนมี combo นะครับรอบสังหารแล้วก็ตัวเก้าดาวได้เป็นพีชีพสองคือตัวบากิของ ไอ ดี สามผมเนี่ยเวลาเอาไปทดสอบหนึ่งต่อหนึ่งเราเห็นเลยนะครับว่าโอ้บากิชนะตลอดเลยเพราะว่ามันมีพีชีพสองอันนี้ผมว่าค่อนข้างจะเป็นความสามารถที่เจ๋งนะครับ อ่ะ ไอ ดี นี้เป็น combo แร่หนืดอยู่สามตัวนะครับก็เป็นเจมม่วงจระเข้ดูยางอันนี้คือเป็นการนำ Ranger ตัวเก่ามาใช้ไม่ผิดนะเพราะว่าถ้าเกิดตัวรอบข้างดีนะครับมันก็สามารถที่จะใช้ได้ดีนะครับแล้วก็เป็น combo ร่วมกับอื่นๆอ่ะก็ ไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับเพราะว่ามีหมดเลยนะถือว่ามีทุก combo เลยครับมี combo หยุดห้าวินาทีนะครับก็เอเลนรีไวนะครับอ่าเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ก็เป็นตัวของริมูรุอันนี้ก็ตามชอบนะนะครับอ่านะครับก็เกียร์ไอดีนี้ดูแล้วเป็นสายฟรีแน่นอนนะครับ อ่านะครับเกียร์ยังไม่มีโดนแน่นอนนะคือนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าไม่มีเกียร์โดนแน่นอนนะไม่ได้มีเกียร์ใหม่ไม่ได้มีเกียร์โหดเนี่ยเน้น Ranger ตัวเก่งตัว max อย่างเงี้ยคือเขาน่าจะจบมาประมาณเพชรหนึ่งนะครับ นะครับนี่เห็นไหมอ่าครับสามารถที่จะเล่นอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดต้องการจะขึ้น master แน่นอนแล้วนะครับเกียร์โดนแน่นอน Ranger ตัวดีๆนะครับแล้วก็ทาง combo เนี่ยมันจะช่วยได้นะครับอ่าไม่งั้นก็คือจะขึ้นยากเพราะว่าเกมตั้งรับจะไม่ไหวขึ้น master สามนี่คือต้องขึ้นแล้วยืนนะขึ้นแล้วยืน master สามต้องค่อนข้างแข็งแกร่งสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือถ้าจะเปิดเกียร์นะเดินหน้าเกียร์กบก็น่าสนใจอ่ะส่วนข้อมูลไปดูคลิปเมื่อเช้าแล้วกันนะครับอ่าส่วน ธันวานะครับธันวาจะเป็นเกียร์โคลาโบด้วยนะครับแล้วก็เกียร์คริสต์มาสด้วยนะครับคริสต์มาสคิดว่าน่าจะมีแปดดาวอ่านะครับเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าเขาก็ไม่รู้ข้อมูลแต่ว่า ผู้เล่นเนี่ยที่เล่นมานานเขาก็จะเดาทางกันได้ว่าเฮ้ยมันจะต้องมาอ่าอะไรประมาณนี้ครับอาฉะนั้นเนี่ยก็ คริสต์มาสเนี่ยมันก็จะได้พวกเนี้ย อ่าแล้วก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีหลักๆที่เราใช้กันเนี่ยก็จะเป็นสองอย่างนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นคริสต์มาสที่ก็จะรวมอยู่ในตู้เดียวกันแล้วก็แปดดาวไม่รู้ว่าจะยำอยู่ในตู้เดียวกันไหมนะฉะนั้นเนี่ยการเปิดเกียร์ก็ถ้าจะแบบเอาไว้ซีเรียสอะไรมากก็ไปรอธันวาเลยก็ได้ อ่านะครับอันนี้ก็ไม่มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมครับถือว่าใส่เกียร์ค่อนข้างจะถูกต้องแม่นยำครับทั้งทางตรงนะครับแล้วก็ประยุกต์ประยุกต์คือเหมือนประมาณว่า ทีมไม่มีเกียร์ดีๆกว่านี้แล้วนะครับที่จะต้องแบบลดแร่อะไรประมาณนี้นะก็ใช้เกียร์ฟรีไปเลย อ่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะครับอันนี้นี่ดูแลทีมเดิมนะครับโอเค อ่านะครับก็สู้ๆครับในเรื่องของเกียร์อ่าน้องเฟิร์สเรนเจอร์ได้เสื้อหรือยังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันใน stream นะอ่าเสื้อกลุ่มแรกก็จะมีการแจกไปเรียบร้อยอ๋ออันนี้เป็น ไอ ดี สาม หูนี่ ไอ ดี สามเนี่ยขึ้นมาเป็น แอล สี่สิบแปด แล้วนะโหดมากๆนะครับนี่ปั้นสล็อตแม็กนะครับนี่ใช้ได้อยู่นะอันนี้ก็น่าจะประมาณเพชรหนึ่งเพชรสองประมาณนี้อ่ะนี่ยังหาเกียร์อยู่ใช่ไหมนะครับเออเปิดได้ใหม่หรือเปล่าก็เลยจะถอดมาใส่หูนี่ถือว่า ถือว่าทีมปั้นทีมค่อนข้างจะสวยนะครับแล้วก็เกียร์ก็ถือว่าดีนะ อ่านะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดรู้วิธีการเล่นนะครับแล้วก็รู้วิธีการวางแผนแล้วสุดท้ายดวงดีด้วยนะครับ ไอ ดี ก็จะสวยได้นะครับ อันนี้เหมือนกันนะไม่มีโดนแน่นอนนะครับ ก็สามารถที่จะโหดได้นะครับอย่างเงี้ยถือว่าเป็นทางประยุกต์ใช้นะครับเพราะว่า Ranger เป็นว่องไวก็เกียร์ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเราต้องการค่าอะไรเป็นพิเศษอ่าบางทีเลือกแค่ค่าเดียวก็ได้แต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยขั้นต่ำควรจะต้องสองค่าอันนี้ก็คือเขาต้องการต้าน skill กับลดแร่นะครับเวทโจมตีก็จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าอ่าตัวมันจะไม่มีเวทโจมตีอ่าก็ตัดออกไปค่าหนึ่งอันนี้คือคงคงต้องการเน้นลดแร่กับต้าน skill นะครับนี่ตัวนี้บอกเลยนะครับได้มาดีนะคือรอบนี้ค่อนข้างจะกระจายความเก่งก็เลยเป็น เรื่องที่ดีสำหรับคนที่แบบว่า ไอ ดี ยังไม่ได้โหดมากนักอาจจะส่วนคนอยากได้ ไอ ดี โหดอยากได้ตัวโหดจัดๆเลยรอบนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีถึงขั้นแบบโหดจัดๆนะอันนี้โอเคไม่ได้มีอะไรแนะนำมากมายครับอันนี้ไม่รู้ว่าเบาล็อกจะ หาโดนแน่นอนเข้ามาใส่ไหมนะนะครับ อ่ะต่อมา ยู ห้าสิบเอ็ด นะครับ โอ้อันนี้คืออาจจะไม่ค่อยได้เล่นไหมคืออย่างที่บอกครับบางคนเขาอาจจะแบบว่าไม่มีเวลาเล่นมากนักปลีกก็เลยค่อนข้างจะจมของผมเนี่ยอ่าเดี๋ยวนี้ก็พยายามเล่นหน่อยอย่างน้อยก็จบทองให้มันมีรูบี้เยอะนิดนึงหัวนี้คือทองแดงก็น่าจะมาจากแถวๆเงินนะหรือทองสามอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่ก็ login เข้าเกมนะครับอ่าเกียร์ประยุกต์ก็เยอะหน่อยนะ อ่าก็ต้องหาตัวแบกเพิ่มเติมตัวนิดนึงนะครับเนี่ยดาวินชีเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่แบบนี้เลย คือมันไอ้นี่เกินไปนะผมบอกว่า แร่ดาวินชีเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากๆตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถือว่าแร่ค่อนข้างจะน้อย ผมมองว่าหารองเท้าปีกเมฆเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ค่าสูงนะ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์ชิ้นเดียวก็พอครับ ช่องแรกผมก็มองว่าใช้เป็น ค้อนไม้กวาดก็ได้นะครับ ช่องสุดท้ายก็เป็นกระเป๋าก็ได้ออก skill นะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมมองแบบนั้นมากกว่านะครับ เพราะว่าเกียร์ถือว่าใส่เกียร์พื้นฐานก็โอเคนะ อ่านะครับ อันนี้ก็โอเคบวกบวกไปครับ แล้วเดือนหน้าแพ็กเกจเล่าให้ฟังไปแล้วมานะ อ่านะครับ ก็ไอ้นี้ก็แนะนำว่าเปิดหาเกียร์นะครับแบบเบื้องต้นหน้าทีมนี้ อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะเพียงแต่ว่าเกียร์ทางประยุกต์จะเยอะหน่อยนะครับ คือประยุกต์เยอะมากไป Ranger ก็จะมีตัวที่เปราะบางมากนะครับ อันนี้เดินหน้านะ สมมติอย่างเงี้ยเดินหน้าเปิดหาได้มาเนี่ย อันเนี้ยก็วาวุ่นแล้วนะครับ กบเพิ่งตีบวกไปเก้าตัวนะครับ คือถ้าถ้าตีบวกน้อยผมก็ จะแบบไม่ค่อยอยากให้ปั้นต่อ เอออาจจะต้องต้องกั้นใจแต่ว่าเมื่อปั้นไปแล้วแบบนี้บวกเก้าใช่ไหมสมมติเปิดได้ตัวใหม่เอาไปเริ่มปั้นตัวใหม่เดี๋ยวตัวใหม่บวกสิบได้ตัวใหม่ซ้ำอีกนะ อันนี้จะเป็นปัญหาที่วนลูปนะครับ ผมเลยแนะนำว่าเก็บกบให้ครบยี่สิบตัวไปเลย หรือสิบกว่าตัวนะครับ ปั้นไปแล้วจะได้ไม่เสียดายนะครับ อ่าไอดีนี้ก็น่าจะจบมาประมาณเพชรหนึ่งเพชรสองโอเคพื้นฐานก็ได้นะครับได้อยู่นะ อ่าก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ อ่าอันนี้เช่นเดียวกันครับ คือเมื่อเราใส่เกียร์ปล่อยตัวไวรู้ว่าต้องการอะไรเป็นพิเศษอ่าเช่นต้องการ combo นะครับ แต่เมื่อบอทในเกมตั้งรับอ่านะครับต้องบอกแบบนี้นะ ถ้า Ranger ตัวไหนเนี่ยเราใส่เกียร์ปล่อยตัวไวมากจนเกินไป แล้วบอทมันอาจจะไปเน้นปล่อยที่ตัวนั้นยิ่งแร่น้อยด้วยครับ ไปปล่อยตัวนี้ออกมานะ มันก็จะมีความเสี่ยงในเกมตั้งรับ อันนี้ต้องใช้คำว่ามีความเสี่ยงในเกมตั้งรับนะครับพอมันปล่อยตัวไม่เก่งออกมาเยอะเนี่ย ก็แพ้ง่ายๆ ตั้งรับก็คือจะอ่อนไปเลยโดยปริยายนะครับ อ่าทีนี้ก็โอเคนะ น่าจะเป็นสายฟรีนะครับ เพราะว่าเกียร์นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าไปซื้อแพ็คเดือนก่อนหรือเปล่านะ อ่าซึ่งแพ็คก็น่าจะมีโดนแน่นอนอยู่ด้วยครับ อ่าซึ่งถ้าโดนแน่นอน ไอ ดี นี้เหรอ ถ้าถ้าเป็นผมนะ สมมติถ้าเป็นผมนะ ผมอาจจะไม่ใส่ให้โอลิเวอร์นะ เพราะว่า damage โอลิเวอร์อาจจะไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ผมก็จะไม่เอา อ่าในส่วนของ พลังโจมตีก็ได้นะ ผมอาจจะลองใช้ให้สล็อตเนี่ยออกมาป่วนเยอะๆอ่าอันนี้เป็นการทดสอบนะ เป็นผมว่าจะทดสอบอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ไอ ดี นี้ก็ อ่าทาง combo อ่ะเป็นเพิ่มแร่หนึ่งพันกันซัดสามตัวนะครับ อ่าแล้วก็เป็นแร่หนืดอันนี้ก็เป็นเพิ่มแร่หนึ่งพันสี่ตัวโอเคอ่าเข้าใจว่าต้องการ combo นะครับ อ่าโอเคครับด้วยเกียร์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะอ่ะก็ลองประยุกต์ปรับปรุงดูนะครับว่าอ่าตัวไหนดีสุดอ่าต้องการใส่เกียร์อะไรนะครับอ่าอย่างตัวอนุวิทย์ก็เน้นครับเต็มที่เลยครับ อ่าต่อมา ยู แปดสิบนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปขอเป็นเดี๋ยวคงอาจจะประมาณ สองสาม คนนะแล้วเดี๋ยวคงไปเพิ่มเติมกันที่ใน stream นะครับโหวันนี้คือจบลีกสูงเลยอ่าแน่นอนครับอ่าน่าจะจบประมาณ Master สามอ่าคิดว่านะน่าจะสาม สองนี่คือ ถ้าเล่นที่โอ้โหแต่ดูแล้วน่าจะสามแล้วนะอ่าเพราะว่าหน้าทีมแรกคือค่อนข้างจะโหดมากอ่าถือว่าดีนะครับเกียร์ก็ประยุกต์คือเนี่ยนะไหวพริบประยุกต์แบบนี้กันหมดแล้วนะครับเออรองเท้านะครับกับอ่าเหล้าลงเตรียมนะครับหรือถ้าไม่มีก็คงเป็นเข็มขัดอมตะอ่าซึ่งถือว่าก็ไม่ผิดนะครับ อ่าเอาเกียร์ฟรีของตัวเกมไม่ได้เหรอไม่ได้เล่นแน่นอนเลยหมวกนะครับอ่าไม่งั้นอาจจะเห็นหมวกเนี่ยนำมาใส่กับตัวนี้แล้วเลือกเป็นน้ำเกล็ดธาตุนะครับส่วน option อันนี้อ๋อเขามาโอเคมาอัปเกรดธาตุกับอันนี้อ่าได้เต็มโอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับ อ่าเกียร์โดนแน่นอน ไม่มีเลยอ่ามีหนึ่งชิ้นอ่าไม่รู้ว่าซื้อจากแพ็กเกจไปไหม อ่านะครับอ่าเบื้องต้นก็คือ ก็จบลีกสูงได้ขนาดนี้อ่ะก็โอเคแล้วทั้งที่เกียร์ก็ถือว่ายังประมาณนี้อยู่เลยนะอันนี้คือประยุกต์จัดมากเลยนะถือว่าแบบเฮ้ยเก่งอยู่เหมือนกันนะจบ Master หนึ่งได้ด้วยเกียร์ที่แบบประยุกต์ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ บินด้วยมั้งนะครับ อ่านะครับ เอาโอเคครับแต่ว่า Ranger เขา max เก้าดาว max หลายตัวนะซึ่งถือว่าก็เอามาแบกได้คือ มันจะมีอ่าวิธีการประมาณนี้มันก็จะต้องแบ่งอาจจะแบบส่วนหนึ่งก็คือแบบไปประยุกต์เลยใส่เกียร์รถได้เยอะอ่านะครับเพื่อที่จะแบบว่าเอาออกมาเพื่อป่วนหรือมา combo ความสามารถเป็นพิเศษแล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบเน้นหน่อยว่าเฮ้ยต้องการมาเป็นตัวถึกเป็นตัวแบกทีมให้ตัวที่เราแบบใส่เกียร์อ่อนๆเนี่ยมันมันได้อยู่ร่วมกันได้อ่าเพราะว่าถ้าเป็นฝั่งป้องกันเนี่ยไอตัวอ่อนๆมันจะแตกหมดเลยไม่ไหวแต่พอเป็นฝั่งบุกปุ๊บเนี่ยไอตัวอ่อนๆนะที่หมายถึงเกียร์นะเกียร์อ่อนๆเนี่ยมันจะช่วยได้นะครับ อ่าช่วยให้เกมบุกเนี่ยโหดมากขึ้นนะครับ อ่าเพราะว่าเกียร์คือเราก็มีกันอยู่แค่นี้เราใช้อะไรได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะอ่าน่าจะจบมาประมาณจาก Master สอง Master สามนะครับอ่ะโอเคครับ Ranger กับเกียร์ อ่าโหดอย่างนี้ก็โอเคแล้วล่ะนะนี่ตัวนี้ยังใช้กันอยู่เต็มไปหมดเลยครับบางคนคิดว่ามันกากนะครับจริงๆเนี่ยมันใช้เป็น combo นะโหโหดมาก โหดมากครับอ่านี่ครับก็ แจ่มเลยทีเดียวแบบนี้ไม่ต้องแนะนำอะไรครับคือเกียร์ก็เห็นเกียร์ก็ว้าวแล้วนะครับอ่าแต่ก็เห็นนะบางตัวก็ยังเป็นประยุกต์อยู่นะครับอย่างบาวอ่าเมื่อกี้บาวอัศวินนะก็ใส่เหล้าลงเตรียมครับเอาตั้ง skill กับ รถแร่นะครับ อ่าเดี๋ยวขออีกสามคนสุดท้ายแล้วกันนะ อ่านะครับก็เรียกได้ว่าอ่าของเดือนนี้นะครับก็เปิดได้ Ranger กันอยู่นะอ่าเปิดได้ Ranger กันอยู่เกียร์นะครับอ่าก็เห็นว่าเปิดได้กันอยู่แต่อันนี้น่าจะไม่ได้เปิดเลยนะเออทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับอดีตน่าจะมาจากประมาณเพชรสองเพชรหนึ่งประมาณนี้นะครับ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเมื่อ Ranger เนี่ยตัวภาคพื้นเราโหดขนาดนี้แล้วอะเอาจริงๆนะผมจะไม่แนะนำให้ใช้บินเลยคือ ไอ ดี รองของผมหลายๆ ไอ ดี เนี่ย ถ้าจะใช้บินให้ใช้บิน max ถ้าใช้บินเวลร้อยสี่สิบแล้วแบบเอ้ยเอามาช่วยป่วนออก skill ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่มีประโยชน์เพราะว่าบางทีเจอตัวกันบินนะครับเจอความสามารถลอบสังหารเนี่ยมันมันเสียประโยชน์นะครับจากการที่เราปล่อยออกไปฟรีๆนะครับอาจจะหา Ranger ตัวภาคพื้นมาดีกว่าอย่างนี้นะครับตัวกับเกียร์นะครับอาจถือว่าค่อนข้างจะดีแล้วนะครับอย่างนี้ประยุกต์ได้นะอาจจะใส่เป็นรองเท้าประยุกต์ตัวนิดนึงแต่ว่าแร่มันไม่เยอะอยู่แล้วก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ อาเกียร์ ไก่ทองอ่าโอเคนะครับก็ดูดูแล้วก็มีตัวนี้นะครับนี่ก็ประยุกต์อีกแล้วนะเออใช้เอาเอาน้ำเต้าดูผิด <laughs> ดูผิดขอไปไปมองผ่านๆมันมันทรงคล้ายๆกันอยู่เหมือนกันนะเราลงเตรียมกับน้ำเต้านะครับนี่อย่างเงี้ยโอเคอ่าโอเคอยู่นะ อ่านะอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถประยุกต์ได้อีกปลอหนึ่งนะครับเพราะว่าอ่าเราจะไม่ต้องใส่พลังชีวิตเลยก็ได้เพราะว่าบางทีมันก็ยืนไม่ได้อยู่เหมือนกันนะเอาจริงนะผมว่าจะใส่รองเท้ากับอันนี้คือเปาะเปาะไปเลยแล้วก็อาศัยตำแหน่งยืนอ่าอันนี้นะครับเป็นอีกทริคหนึ่งคือแบบว่าเผื่อเจอทีมที่เขาไม่มีตัวยิงลึกๆเนี่ยก็นำมาใช้ได้ อ่ะก็ไม่ได้มีอะไรแนะนำมากครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะประยุกต์ครับคือถ้าเกิดใส่แบบตรงทางจริงๆกับปรับทีมนิดนึงเนี่ยอ่าป้องกันมันจะโหดขึ้นมามากขึ้นนะส่วนตัวนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีแต่ก็ต้องระวังมีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันนะ อ่าเมื่อกี้นะครับตัวสล็อตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเกียร์เป็นไม้คาถาปล่อยตัวไวก็ได้นะเพราะว่าปล่อยตัวมา มันจับ ช่วยได้อยู่อ่ะถือว่าช่วยได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะสองคนสุดท้าย อ่ะมาทีมนี้โอ้โหจบลีกสูงกันอยู่เหมือนกันนะ อ่านะครับถือว่าค่อนข้างจะเก่งอะไรคนนะแต่ว่าโดนแน่นอนอ่ะโอเคครับโดนแน่นอนอันนี้อัปเกรดธาตุหรือเปล่านี่อัปเกรดธาตุครับ อ่านะครับ Ranger นะครับคืออย่างที่บอกว่าถ้าบางตัวมันเก่งแล้วเนี่ยปักเอาไว้ที่ hyper max เนี่ยมันก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องขึ้นเก้าดาวเสมอไปครับแต่มีบางตัวนะอย่างที่บอกบางตัวเนี่ยขึ้นเป็นเก้าดาวมันจะเก่งขึ้นกว่าเดิมอาจจะแบบมีค่าแฝงนะครับแล้วก็ status สูงขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของอ่าความสามารถเก้าดาวที่ได้เพิ่มมานะครับ อ่าโอเคครับอ่าก็ไม่ได้มี อะไรมากมายนะครับเกียร์ก็ประยุกต์ใช้ตามที่มีนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยเป็นเกียร์ของน้ำหมดเลยเนี่ยน้ำหมดเลยทั้งสองชิ้นนะครับไม่มีปัญหาครับใส่ได้ครับ อ่านะครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวน้ำตรงนะครับก็เอาสามค่าเดิมมาใช้ได้อ่ะลุ้นกันนะชุดฮาโลวีนนะครับ โอเคนี่ไอดีสวยงามไปดีตัวดีๆครับส่วนตัวใหม่มาก็หามาลองหามาเล่นครับตัวเดินหน้าก็น่าจะเจ๋งอยู่อ่ะคนสุดท้ายครับในคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะประมาณห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นครับเจอกันใน stream นะครับ อันนี้ก็จบมาจากประมาณเพชรหนึ่งนะครับอันนี้ครับมีโดนแน่นอนครับคือเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันไม่มีพลังโจมตีก็มาใส่กับอันนี้อ่านี้ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเราเห็นมี ใส่แบบแปลกๆกันอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาต้องการอะไรเป็นพิเศษคือบางทีมันไม่มีอะไรต้องการเป็นพิเศษแหละเรียกได้ว่าใส่ผิดเออเรียกได้ว่าใส่ผิดแล้วกันนะ เอาโอเคครับเปิดได้ตัวใหม่นะเปิดได้โจชากะนะครับเกียร์ ได้ไหมไม่ได้ครับอันนั้นจะเป็นสายฟรีนะอ่าเพราะว่าดูทรงแล้วนะครับเกียร์ก็มีจากคริสต์มาสค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เน้น Ranger อันนี้ก็น่าจะจบประมาณเพชรหนึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าตัว Ranger max นะครับเกียร์เนี่ยเกียร์ฟรีหรือเกียร์พอที่จะมีอยู่เนี่ยอ่านะครับเล่นพื้นฐานนะครับเป้าหมายเบื้องต้นนะครับปั้นทีมในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเอาให้มันจบเพชรหนึ่งได้เรื่อยๆอ่าแล้วก็ ทีมเราเนี่ยโชคดีนะเปิดได้ทาง combo นะเปิดได้เกียร์ดีๆนะครับก็ค่อยๆขยับขึ้นไป Master สามเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยจบ Master สามถือว่าทีมค่อนข้างจะตึงอยู่เหมือนกัน อ่านะครับ หรือไม่ก็ดันลีกนะมันต้องแยกก่อนนะดันลีกกับยืนลีกจะแตกต่างกันนะครับถ้าดันลีกคือบางทีดันลีกไปแล้วโชคดีครับไม่ได้โดนตีเยอะโดนตีน้อยๆสุ่มมาตีน้อยๆนะครับก็สามารถที่จะจบได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดอ่าเป็นการยืนลีกก็คือแบบเฮ้ยเล่นน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวโดนตีมาร่วงนะครับโอเคครับก็ไม่ได้มีอะไรแนะนำมากมายครับเพราะว่ายุคนี้คือเกียร์ทางประยุกต์จากค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งก็ต้องดูภาพรวมของทีมง่ายๆนะครับว่าพอประยุกต์เยอะแล้วเนี่ยทีมเรามีตัวแบกอะไรขนาดไหนนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายดูกันที่เกียร์ของผมนะครับ นี่ครับก็ประยุกต์เหมือนกันครับรถแร่นะครับ อ่าครับอันนี้ผมยังไม่ได้สลับนะจริงๆต้องการจะต้องสลับ option นะครับเป็นรถแร่นะครับยังไม่ได้ทำเลยอย่างเงี้ยมาสุ่มหานะครับก็เอารถแร่นะครับส่วนตีบวกไม่มีวัตถุดิบครับเออนะครับ ไอ ดี เพิ่งสร้างมาอ่าหกเดือนนะครับอย่างเงี้ยต้องมานั่งไล่นะครับเรื่องเอา นะครับ อ่าอย่างเงี้ยผมก็ต้องปรับนะผมเองก็ต้องปรับนะครับลดแร่นะครับบางทีบางตัวหนึ่งจุดแล้วก็ภาพรวมของทั้งทีมเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับก็ต้องลดแร่กันอีกนิดนึง ทันไหม อ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มหาแล้วกันนะ เออนะครับอ่ะอย่างนี้นะบางช่วงเวลานะครับมันอาจจะ สุ่มหายากนิดนึงครับในส่วนของพลังชีวิตเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าบางตัวมันไม่จำเป็นต้องอัดพลังชีวิตเยอะๆขนาดนั้นอ่าแต่ว่าบางตัวก็โอเคนะอัดพลังชีวิตเยอะๆเนี่ยก็จะถึกจริงนะครับคือยุคนี้มันมันต้องมีทุกตัวที่แบบว่าแพ้ทางธาตุนะครับ อันนี้ได้ลดแร่แล้ว อ่ะก็เป็นลดแร่สองจุดแต่ยังไม่ได้ตีบวกนะ อ่ะเกียร์ผมยังเป็นเกียร์ง่อยกระรอกนี่เหมือนกันครับประยุกต์พื้นฐานนะครับเพราะว่าอ่านี้เหมือนกันครับ เข็มขัดอมตะนี่ ได้แล้วนะครับ อ่าประยุกต์ของผมเนี่ยค่อนข้างจะ เยอะสักนิดนึงนะครับ อ่าโดบินยังมีเกียร์อยู่เท่านี้ครับก็ใส่ไปประมาณนี้ อ่ะโอเคครับซีรีส์ตีเพื่อน อี พี สี่สิบเจ็ด ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเย็นนี้ไปเจอกันใน stream ครับพูดคุยข้อมูลเดือนหน้านะและอาจจะมีการส่องทีมเพิ่มเติมอันนี้ไม่ไม่แน่นะเดี๋ยวลองไปดูเวลากันอีกสักนิดหนึ่งครับอ่ะซึ่งใครอยากเปิดกาชาครับขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับมารุช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับอ่ะตอนนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าที่เพจคนติดตามกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมถูกมีแค่ iOS อ่ะถ้าเป็น Android เนี่ยก็ต้องหา iPhone iPad นะครับมาเอามาเปิดกาชาหรือกดรับ Ruby นะครับเจ้านี้มีรับเติมเกมมืออื่นด้วยนะใครสนใจไปดูกันที่หน้าเพจครับใครเติมเรียบร้อยแล้วฝากบวกหนึ่งที่เพจกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับมาดูชอบราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มอ่ะชอบก็จัดประหยัดทำไมครับเดือนหน้าก็น่าโดนนะเติมตุนเติมเปิดจัดได้เลยตามความชอบครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ